เหรียญสำคัญเหรียญนี้และเป็นเหรียญที่นิยมเล่นหากันมากๆเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่นับวันยิ่งจะหายากแล้วก็นิยมเล่นหาแล้วก็มีราคาซื้อขายกันในกลุ่มนักสะสมด้วยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพราะหลายท่านก็รู้จักเหรียญ พิเศษนี้เป็นอย่างดีนะครับผมขออนุญาตประคองเหรียญนี้ขึ้นมานะครับด้านหน้าประทับรูปเหมือน หรือประทับพระบรมสารีริสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 5 และในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่ตรงกลางตรงไส้เหรียญนะครับที่เป็น สีทองเหลืองนะครับ จารึกข้อความนะครับจารึก ข้อความสำคัญนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทร มหาจุฬาลงกรณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมพลิกไปที่ขอบฟันเฟืองเป็นขอบฟันเฟืองแบบสลับเรียบนะครับพลิกไปที่ด้านหลังมีพญาครุฑกลางปีกจารึกข้อความครบ100 ปีธนาคาร ไทย แห่งแรกนะครับ 10 มกราคม 2550 นะครับประเทศไทยนะครับ ตรง กลางเหรียญนะครับมีจุดที่น่าสนใจนะครับของเหรียญนะครับ ก็คือพญาครุฑกลางปีกนะครับ เขียนด้านบนนะครับ ด้านบนนะครับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับจำกัด มหาชนนะครับ โดยได้รับพระบรมราชานุญาตนะครับที่ด้านล่างใต้องค์พระยาครุฑนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ หายากนิยมมากๆและเป็นเหรียญที่นะครับซื้อขายกันได้ง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ และก็นะครับจารึกข้อความ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่มีความคมชัดศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลังด้วยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 5 และในหลวงรัชกาลที่ 9 และที่สำคัญก็คือ ความศักดิ์สิทธิ์จากองค์พระยาครุฑที่ประทับอยู่ด้านหลังเหรียญนี้นะครับ